สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะฮะเข้าสู่ Monster Hunter World ใน EP ที่ 2 EP นี้เราจะไปตะลุยมอนตัวไหน ไปชมกันเลยดีกว่าครับ
First, or if you're lost,
และตอนนี้เราก็ยังอยู่กับแมป
open up your map or use your scout flies to track me.
Ancient Forest กัน นะฮะ เรามีภารกิจบางอย่างเนาะตอนนี้ เหมือนเราจะ ต้องตามหาอะไรบาง
Whenever you leave the base without signing up for a quest, you'll go on an expedition.
อย่างเลย อย่างแรกเราต้องกินอาหารก่อนเนาะเพิ่ม
Our mini canteen here serves food that will give you a boost for the
buff
There's no time limit or cap on how many times you're allowed to faint, which means you can explore to your heart's content.
เมนูวันนี้เป็นปลานะทุกคน มีปลา มีซุปด้วยนู่น กินอย่างอร่อยเลย นี่
Mm-hmm.
ตอนนี้เรามี buff เลือด 10 นะ stamina 25 แล้วก็ damage ไม่มั่นใจน่าจะอยู่ที่ระดับ S นะ ความแรงของดาบที่เราเพิ่มขึ้นมา ก่อนอื่นฮะที่เราต้องทำทุกครั้งก็คือการเก็บ herb นะ herb ตัวนี้จะช่วยในการผสมเป็น potion ซึ่งก็จะใช้ไว้สำหรับเพิ่มเลือดนั่นเอง โอ้ มาถึงก็เจอเลยนะ ตัวที่เราเคยฆ่าไป EP ที่แล้ว EP นี้เราก็ลองฆ่ามันอีกสักหน่อยดีกว่า อ้าว โอ้ย พุงก็ใหญ่ฟันไม่โดนยังไงวะเนี่ย <laughs> โอ้ย เอาว่ะมันคำราม เฮ้ย เฮ้ย ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย อุ้ย มันโห มันกินแล้วมันสามารถเอาพุงทับเราได้นะพอกินอิ่มแล้ว นี่กิ้งหลบไปหนึ่งที เมื่อกี้เป็นท่าเคาน์เตอร์ของดาบยาวนะทุกคน ไป มีล้มแล้ว ล้มอย่างนี้เราก็ต้องใช้ท่าไปตาย ฟาดไป นี่ ดาบยาวมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะทุกคน ถ้ามองจากมุมซ้ายบนจะเห็นไหมว่ามันจะมีรูปดาบ แล้วมันก็จะมีเกจแดงๆเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เราโจมตี ซึ่งถ้าเรา เกจแดงเราเพิ่มขึ้นนะ เราสามารถกดท่าพิเศษได้ และถ้าเรากดท่าพิเศษจนไปถึง ท่าสุดท้ายนะ มันก็จะเป็นการอัปเกรดระดับดาบให้เรา ซึ่งน่าจะมอบ damage ให้ดาบเราแรงขึ้น เรายิง Slinger นะ เมื่อกี้คือการยิง Slinger เพื่อทำให้ monster มันหยุด เพราะไม่งั้นเราต้องวิ่งตามมันไกลมากแน่ๆ นี่ตีตีอุ้ย โหนึกว่ามันจะสวนเมื่อกี้ แม่ง knockback ก่อน ยังไง เรียบร้อย แหม ตัวแรกมันก็จะชิวๆหน่อยนะ ต่อให้เราเจออีกทีเราก็ยังชิวอยู่ ฆ่าเสร็จแล้วก็อย่าลืมแย่ <laughs> ลิ้นเป็นอะไรอ่ะฆ่าเสร็จแล้วก็อย่าลืม แล่เนื้อ จะแย่เนื้อและแล่เนื้ออะไรก็ไม่รู้ คือใน map หนึ่ง
You can fast travel back to camp simply by selecting it from the wildlife map.
map เนี่ยมันจะ มีแคมป์ที่เรา เกิด หลายแคมป์นะทุกคน ซึ่งผมมั่นใจว่า ผมค่อนข้างมั่นใจว่าแคมป์ต่อไปมันน่าจะอยู่ ตรงนี้อ่ะ แต่มัน mark ไม่ได้อ่ะ มันต้อง mark ไงก่อน กด mark ไงวะ เดี๋ยวนะ มัน mark ไม่ได้อ่ะ เอาไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเราค่อยๆเดินไปแล้วกัน คือพอเราเปิดอีกแคมป์หนึ่งอ่ะ เราก็จะสามารถแบบ warp หรือไปเกิดอีกจุดหนึ่งได้เลยนะ เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อย โห เจอรัวๆเลย เอ๊ะ มันมี monster อะไรกันแน่นะตรงนี้ เราเจอร่องรอยมันเยอะมาก อ้าว โอเคไหมเนี่ย เจอหน้าปุ๊บก็หัวเราะเลย
Oh, yeah!
โอเค เราสาย skip อยู่แล้วนะ เราไม่คุย เปิดน้ำลาย อ๋อนี่ไง
Over here.
มีคนก็คือเหมือนมีคนไกด์วางบอกไว้ว่า อยู่ตรงนี้นะ ให้ขึ้นไปทางนี้ แล้วพอเราขึ้นมาเสร็จปุ๊บ โอเค เข้า cutscene ทันที โอ้ นี่ เอาสิ มอนตัวที่2นะทุกคน ชื่ออะไรเอ่ย ชื่ออะไรอ่ะ คูลูกาคูอ่ะ อุ้ย เอาวะ เป็นเหมือนมอนไดโนเสาร์นะ ยืน2ขาแล้วก็มี2มือ ได้สู้ไหม ไม่ได้สู้เหรอ
Well,
2ตัวแล้ว เนี่ย
if we don't take care of that pest, the camp won't last a night.
อ๋อ แต่มันให้สู้อยู่นี่ หว่า
Oh, yeah.
ภารกิจมันให้เราตามฆ่าตัวเมื่อกี้อยู่ น้องหงอนไก่แล้วกัน ชื่อเรียกยาก เอาไป ตามไป ตอนนี้ภารกิจ
Open the wildlife map and switch to the world map.
เราคือตามฆ่า น้องหงอนไก่
Then select Astera.
เอ้ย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  มันทิ้งร่องรอย ทิ้งร่องรอย เราต้องเก็บด้วยนะ อย่าลืม อันนี้สำคัญมาก เพราะว่า มันจะทำให้เราอ่ะ รับรู้ได้ว่า Monster ตัวนั้นเนี่ย แพ้ธาตุอะไร จุดอ่อนอยู่ตรงไหน ก็จะช่วยให้เราฆ่า Monster ตัวนั้นได้ง่ายขึ้นนะ เผื่อกรณีที่แบบ เราไปเจอ Monster ยากๆ โหดๆ แล้วเราแบบสู้มันไม่ไหว ฟัน นี่เปิดประเติมด้วยหางก็เลย แล้วก็เก็บ แล้วก็เดินถอย อุ้ย โอ้โห มันโจมตีก่อนว่ะ อุ้ย มันจิกเป็นไก่แหละ เฮ้ย นี่มันจิกเป็นไก่จริงๆนะเนี่ย อ๋อ อ๋อ ติดพิษ อ๋อ เรากี้เราไปตีต้นไม้พิษด้วย อุ้ย อะไรวะชนโดนได้ไงวะน่ะ ขุดอะไรขุดอะไรอุ้ย มันขุดเอาหินขึ้นมาว่ะ โดนจิกอีกอะโดนจิกอีกแล้ว เอ้ยฟันไม่โดนทิมฟาด เอาอะไรวะเมื่อกี้เหมือนกิ้งหลบโดนอยู่นะ มันเหมือนมี ฝุ่นอะไรวะเมื่อกี้ มันทำให้เรามองเห็นไม่ชัดเลย มอนหลายๆตัวนะเท่าที่ผม รู้มาก็คือถ้าเราตีตรงหัวมันอ่ะ มันจะมีโอกาสสูงมากที่ทำให้มอนตัวนั้นอ่ะ บาดเจ็บได้เร็วขึ้น นี่เอาว่ะ นี่ไงอาการมันแย่แล้วอาการมันแย่แล้วเราก็ฟาดซ้ำไป เฮ้ยเอ้ย คืออย่างเงี้ยทรงอย่างนี้คืออาการแย่แล้วนะเราแค่ ตามมันไปเรื่อยๆเวลาที่ monster วิ่งหนีอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องตามนะเพราะว่า มันจะไปพักที่แบบพื้นที่ปลอดภัยของมันแล้วมันก็จะฟื้นเลือด หรือพูดง่ายๆคือรังมันนั่นแหละบางตัวมันจะมีรังอยู่ใน map นั้นๆเราก็ต้องตามล่ามัน แต่บางทีมันก็เดินหนีอย่างเงี้ยอันนี้มันเดินหนีเฉยมันไม่ได้เดินไปรัง มันก็ฟิลสู้ไม่ได้แล้วเดินหนี แทงอุ้ยอ๋อ คือถ้าตีโดนหินมันอะมีโอกาสที่เราจะตีไม่เข้านะเนี่ยอย่างเงี้ยเอ้ย ต้องเล็งดีๆอย่าให้โดนหิน ฟันหาง ทุบมัน อุ้ย โหตีหินโดนหินรัวๆเลย เอ้ยเอาหินหลุดมือแล้ว หินหลุดมือแล้วอย่างนี้ก็โดนสิครับ อุ้ยน้ำลายยืดละน้ำลายยืดนี่คือเหนื่อยนะ น้ำลายยืดนี่คือเหนื่อยพอเหนื่อยแล้วทำไงครับวิ่งหนี
If you're clever, you can use the slinger to distract monsters.
ยิง ยิงยิง ยิงยิงยิง ยิงให้มันหยุด โอ้ยตอนนี้ดาบเรามีปัญหา เราต้องลบคมก่อน รับคมไม่ใช่ลบคม มันอยู่แถวนี้นะ ใช่หมา ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาอีกระโดดฟัน โอ้ยไม่โดนหรอก ตีไม่โดน หรอก
Job hunting the Kulu-Ya-Ku.
เรียบร้อ ย
Select Astera from the world map so we can go home.
โอ้ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ยากนะ เป็นตัวที่สองที่ค่อนข้างชิลเลย แต่เราก็แล่เนื้อแล่หนัง เผื่อเราเอาไปทำชุดทำของได้ แล้วเราก็อย่าลืมมาส่ง quest นะ อ๋อ มันไม่ต้องส่งเหรอ ให้ return กลับได้เลย โอเค เราก็เสร็จไป1ตัวแล้วนะ ตัวที่2ก็ถือว่าไม่ยากนะ เฉยๆอยู่ ที่น่าสนใจคือตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรกันแน่ เพราะว่าจาก EP ที่แล้วเราเจอตัว ชื่ออะไรนะ คูอะไรสักอย่างหนึ่งอะลืมแล้วอะ มันเป็นเหมือนอะไรนะ กิ้งก่าคาเมเลียน แต่มีปีกแล้วก็มีขนด้วย แต่ว่าเรายังไม่ได้สู้ตัวนั้นเลย ซึ่งตัวนั้นดูท่าทางน่าจะเก่งพอสมควร เราถึงเลือกที่จะแบบ เดินกลับบ้านก่อน ไหนเราคุยว่าไงบ้างเอ่ย
Hey there, partner.
partner อ๋อเป็น partner กันเหรอ อ๋อ ต่อไป อ๋อ Pukei-Pukei ไปลุยกันเลยดีกว่าฮะ ว่า Pukei-Pukei ของเราจะเก่งแค่ไหน เอ้มาถึงแล้วอ้าว อ๋อ เราสามารถเรียกคนมาช่วยได้เหรอ มีปุ่ม SOS โอ้ฝนตก อุ้ยหนาว ฝนตกก็ไข้ขึ้นนะเนี่ยทำไงเนี่ย โอ้ เขาทำบรรยากาศเกมได้ดีพอสมควรเลยนะ ฝนลงเม็ดแบบป๊อปแปะป๊อปแปะป๊อปแปะ บรรยากาศแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากอะด้วยความที่มันเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะ ป่าโบราณอะไรเงี้ย ความลึกลับ ซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศอะไม่เกี่ยว นั่นแหละ ความลึกลับของป่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ แต่แบบเอ้ยพอแบบ มันฝนตกด้วยอะดูดิ ดูแบบ ดูต้นไม้ที่เปียกฝนดิ คือมีความเงา มีความสะท้อนอะ คือพอของอะไรนะ พอวัตถุมันเปียกน้ำอะ แล้วแบบ โอ้โห เก็บรายละเอียดดีมากเลย ยอดสุดยอด โอเค เดี๋ยวเราต้องเดินหา Pukei-Pukei นะ อยู่ไหนวะ เอ๊ะ ตรงนี้เหมือนมีบางอย่าง ลองเดินไปดูดีกว่า ได้ไหมได้ไหม <sighs> เห็นแล้วรู้สึกหนาวเลยอ่ะ คิดดูดิว่าถ้าเราแบบไปอยู่ในป่าแบบลึกๆ ป่าดิบชื้นอย่างเงี้ย แล้วแบบฝนตกอย่างเงี้ย โห แค่คิดก็หนาวแล้วอะ ตอนนี้ผมก็หนาวนะ ผมแก้ผ้าเล่นอยู่ <laughs> หยอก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 ใครจะไปทำอย่างนั้นละบ้าเหรอ ห้อยต่องแต่งต่องแต่งนั่งเล่นเกมเป็นไปไม่ได้นะ เหมือนเราจะขึ้นมาที่สูงนะ โห ได้ยินเสียงน้ำตกไหมทุกคน โหเอาเรื่องมากอะ ดีเทล โอ้โห รู้สึก อยากนอนเล่นอยู่ในนี้เลยอะ มันฟินเกิน โหทั้งเสียงแบบ โอ้โหดูดิ เสียงฝนตก เสียง น้ำตกอีก ดูบรรยากาศป่าดิบชื้นนี่โหถ้าใครชอบป่าชอบเดินป่านี่แบบ มีไวเวิร์นลอยดูโหเถาวัลย์ ทุกอย่างคือแบบ ผู้พัฒนานี่เขาใส่ใจรายละเอียดมากเลยนะ อุ้ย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 โอ้ย โอ้ยอยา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 โอเคหนีไปหนีไป ตัวมันใหญ่มากเลยนี่ไม่อยากสู้อ่ะ เราลองเดินตามมันไปดูนะเผื่อมัน จะพาไปหา อะไรที่สำคัญสำคัญเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไง Pukei-Pukei เก็บก่อนเก็บก่อน เก็บร่องรอยเก็บร่องรอยเยอะๆเราจะได้แบบข้อมูลมัน โห รัวๆเลยว่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ไปไหนวะเสียงมันทึดทึด นี่เจอ ตีวะ อุ้ยทำไมมันไม่ตีวะ อุ้ย ไปละไปละ หยอกหยอกหยอก ขอโทษได้ไหมล่ะ ขอโทษได้ไหมล่ะขอโทษได้ไหมขอโทษได้ ไหมอุ้ยมันบินว่ะมันบินมา
When monsters are running away, use the scout flies as a guide and they'll lead you right to them.
ว่ะ มันบินมาว่ะ อุ้ยไปไหนอะ เอ้าหายไปไหนแล้วอะ เอ้า อ๋อตามมันบินไปนู่นบินไปนู่น คือเดินมาตั้งนานไม่เจอนะพอเจอแล้วเจอหลายตัวเลยตอนนี้ เราเจอ Great jagras ด้วยเนี่ยอยู่แถวๆนี้เหมือนกัน อุ้ยโหไปฟันโดนอยู่เว้ยนิดนึง อุ้ยโอ้โห กระเด็นเลย อุ้ยอะไรอะไรโอ้มันสู้กันสู้กันเหรอสู้กันเหรอ เอ้ยเอาดี ยักษ์ชนยักษ์ว่ะศึกยักษ์ชนยักษ์ เฮ้ยมันพ่นพิษว่ะ อุ้ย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 ดีนะหลบทันไปออกมาจากหมอกก่อน โอ้ยมัน เลือกตีไม่ถูกเลยว่ะ อุ้ยโอ้โห เจอสองตัวแล้วทำไงวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโดนพิษเกือบเดินไปโดนพิษ โอ้โห อุ้ยหูลิ้นโคตร ไอ้ลิ้นโคตรยาว อุ้ยยังไง ยังไง เอ้ย ตีปะเรากดท่านี้ตีละ เอา อุ้ย
Yeah,
เอา สิขี่หลังมาจ้วง
you've mounted the monster.
จ้วงจ้วง
Now's your chance to topple it.
จ้วงแทงหน้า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 แทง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 กระโดดลบแทงหลังแทงหลังแทงหลังทะลุถึงหัวใจ ตีจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน เอาตีตี จ้วงไปจ้วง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 โอ้แม่ง
Okay, it's down. Now's your chance to get in there and tear it up.
อ๋อมันเจ็บหนักวะเจ็บปะ เจ็บปะ ฟันขาไว้ มันคำรามอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเคาน์เตอร์ไปหนึ่งทีมาแล้ว ตีตีอุ้ยโอ้โหบินอีกแล้วบินไปไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห
Okay, monster's trapped in the vines.
เฮ้ยโอ้ยมันติด รากติดราก
Now hit it with all you've got.
โอ้ชนต้นไม้แล้วมันติดรากเองเอางี้ก็เสร็จตีสาวเลยสาว ลำลำตึบตึบ ตึบ ลำโดยจังหวะสามชาแล้วเดินหน้าถอยหลังตึบตึบตึบ ตึบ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 อุ้ยโอ้โห ชนกระเด็นเลย ตีไปไหนจ๊ะ ตีไปทางไหนอุ้ยอ้าวมีคนหางหลุดว่า มีคนหางหลุดแล้ว อ้าวบินบิน อุ้ย เอาตีมีโดนหรอกเว้ย แทง ไอ้เสร็จเป้าสองรอบแล้วนะเนี่ย อ้าวล้มล้มอย่างนี้ก็ล้มอย่างนี้ก็ โดน ตีโอ้โหระเบิดระเบิด ลำดาบครับลำดาบอย่างเต็มที่ ตีตีตีเอ้ย โอ้โห คำรามอ่ะคำราม เฮ้ยจะบินเหรอจะบินแล้วก็ต้องยิงสลิงเกอร์ดักไว้
You need to load the slinger with some ammo.
เออยิงไม่โดน
See anything useful lying around?
อะไรนะ ผม อ๋อมันจะตายแล้วอ่ะมันเลยหนี เดี๋ยวผมไปเก็บไอ้นี่ก่อนผมเก็บหางก่อน ชิ้นส่วนสำคัญนะนี่อ่ะ เก็บไปเก็บไปเก็บไปโอเค ไปนะไปไป อ๋อนี่เป็นรังของมันนะ เราก็อ้าวก็เสร็จเราดิ ล้มอย่างนี้ก็เสร็จเราสิล้มอย่างนี้ก็เสร็จเราสิ โอ้ฟาด แทงกระโดดจับ ลูดเรียบร้อย หน้ากระแทกไป ฟันฟันเรียบร้อย เอาว่านี่เขาเรียกว่าตายคารัง นะเนี่ย
You did it! Now the commander can send someone out to see if that slag will lead us to Zorah Magdaros.
ไม่มีทางให้หนีเลยฮะ ตายคารังอย่างนี้ เรียบร้อยฮะสาวสาว แล่เนื้อไป ทุกครั้งที่เราฆ่าก็ต้องเนี่ยทำเหมือนเดิม เก็บของเก็บของ โอเค เราก็ต้องรอตอนหมดเวลาหมดเวลาปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะส่งเรากลับบ้าน สำหรับวันนี้นะเราก็จัดการไปทั้งหมด2ตัวนะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปก็สามารถกดไลค์กดเป็นกำลังใจกันได้นะแล้วก็เดี๋ยวคลิป EP หน้าผมจะมาล่าตัวอะไรต่อ ก็ติดตามกันไว้ได้นะครับ ก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะอยากให้ทำคลิปไปในทิศทางไหนแนวไหนนะ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนบ๊ายบาย